วันนี้เรามากันที่สวนสุขภาพสระหนองอ้อกันนะครับ ก่อนออกกำลังกายเราต้อง warm up อบอุ่นร่างกายและยืดเหยียดให้กล้ามเนื้อเนี่ยพร้อมใช้งานก่อนนะครับ ผมก็จะทำการ jog เบาๆสัก 2 รอบสนามนะครับ เอาละ หลังจาก warm เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมเริ่มกระโดดเชือกกันเลยนะครับ นะครับ ภารกิจวันนี้เราจะโดดกันทั้งสิ้น 5 นาที กดเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากครบ 5 นาทีแล้วเนี่ยเราจะใช้พลังงานกี่แคลอรี่ เชือกที่ใช้นี้จะเป็นแบบ speed rope นะครับ เป็นสายเคเบิลน้ำหนักเบาทำความเร็วรอบได้ดีเหมาะสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากบริหารแขนไปด้วย เชือกกระโดดแบบน้ำหนักเยอะๆก็มีให้เลือกใช้นะครับ แต่ผมเนี่ยเคยลองแล้วรู้สึกว่าเมื่อยแขนมากเลยทีเดียว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราใช้พลังงานไปทั้งหมดกี่แคลอรี่นะครับ ผมก็จะดูได้จากนาฬิกากามินนะครับที่ใส่ไว้ที่ข้อมือข้างซ้ายนะครับ หลังจากเรากระโดดเชือกครบแล้วมันก็จะ วัดค่าต่างๆมาแสดงให้เรารู้นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว1นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับของ ข้อดีของการกระโดดเชือก นะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันจะช่วยเราเนี่ยเผาผลาญแคลอรี่ไม่ให้เหลือสะสมไปเป็นไขมันส่วนเกินในร่างกายทำให้เราอ้วนขึ้นหรือน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากหุ่นดี fit and firm เนี่ยกระโดดเชือกเนี่ยช่วยได้แน่นอนครับ ต่อมานะครับ กล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงขึ้น มีส่วนไหนบ้าง ที่เห็นชัดๆเลยข้อเท้าใช่ไหมน่องต้นขาแขนแกนลำตัว แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใหญ่บึกบึนกล้ามเป็นมัดๆแบบนักกล้ามนะครับเราไม่ได้ยกเวทหนักๆกล้ามเราจะไม่ใหญ่แบบนั้น แต่มันจะช่วยให้ กล้ามเนื้อ ส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยมันไม่หย่อนคล้อยนะครับดูดีกระชับสมส่วนมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ต่อมานะครับก็คือ ช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคต่างๆเช่นความดันเบาหวาน คอเลสเตอรอลสูง รวมทั้งยังช่วยลดความเครียดได้ดีอีกด้วยนะครับในการออกกำลังกายนี้ ต่อมานะครับ การกระโดดเชือกเนี่ย เป็นการออกกำลังกายที่ประหยัดและสะดวกนั่นก็คือ เราสามารถเลือกเชือกคุณภาพดีๆเนี่ย ในราคาแค่หลักร้อยบาทเท่านั้นนะครับมีมากมายหลายแบบเลยชอบแบบไหนแบบ เส้นเบาๆกระโดดได้เร็วแบบมีน้ำหนักหน่อยนะครับช่วยบริหารร่างกาย ส่วนอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นแขนของเรานะครับ และที่สำคัญก็คือมันสะดวกมาก ใช้พื้นที่น้อยมากนะครับการกระโดดเชือก จะกระโดดที่บ้าน หรือพกไปกระโดดที่ไหนก็ได้นะครับขอมีพื้นที่แค่ ไม่กี่เมตรนะครับเราก็สามารถกระโดดเชือกได้แล้ว และ ข้อแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย ไม่ควรเริ่มกระโดดต่อเนื่องเป็นเวลานานๆนะครับ อาจจะแบ่งเป็นเซตย่อยๆเช่นกระโดด1นาทีพัก1นาทีนะครับ วนซ้ำกัน5รอบก็ได้นะครับ หรืออาจจะ น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ30วิพัก30วิก็ได้นะครับตามความพร้อมของร่างกายของแต่ละคนนะครับ และก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับว่าโดดออกมาแล้วเนี่ยถ้ามันไม่สวยงามนะครับดูเชือกติดขาบ้างโดดแล้วตะกุกตะกักนะครับ หรือส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมอย่างเช่นคนที่กระโดดเก่งๆเนี่ยเขาจะหมุนแค่ข้อมือใช่ไหม แล้วก็เท้าเนี่ยห่างจากพื้นแค่นิดเดียว สำหรับผมนี่ก็ค่อนข้างมือใหม่นะครับในการกระโดดเชือกสังเกตดู ยังหมุนแขนเยอะอยู่นะครับไม่ได้หมุนแค่ข้อมือส่วนการกระโดดเนี่ยกระโดดสูงมากพอสมควร ถ้าคนโดดเก่งๆเนี่ยเขาสามารถกระโดดแบบ footwork คล้ายๆนักมวยนะครับสลับซ้ายขวาซ้ายขวาห่างจากพื้นแค่นิดเดียว จุดหมุนก็หมุนแค่ข้อมือนะครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับเรายังมือใหม่ ขอแค่กระโดดให้ครบตามเวลาที่เราต้องการ มันติดเราก็เริ่มใหม่นะครับ แล้วพอเราโดดเก่งๆใช่ไหม เราก็สามารถเพิ่มจำนวนเซตหรือเพิ่มเวลาได้จาก5เป็น10นาที20นาที30นาทีหรืออาจจะโดดไปได้เป็นเวลา1ชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ ยิ่งกระโดดนานเราก็สามารถเผาผลาญพลังงานได้มากยิ่งขึ้นแปรผันตามไปด้วยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าแล้วแค่5นาทีเนี่ย จะใช้พลังงานไปทั้งหมดกี่แคลอรี่นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ครบแล้วนะครับ5นาที ที่เราต้องการทดสอบในการกระโดดเชือกครั้งนี้เดี๋ยวเราไปดูผลกันครับ หลังจากโดดครบ5นาทีแล้วนะครับ เรามาดูกันว่า จะใช้พลังงานไปทั้งหมดกี่แคลอรี่ ที่ได้นะครับ เราใช้พลังงานไปทั้งหมด 60 แคลอรี่ นี่เราโดดแค่ 5 นาทีนะครับ ถ้าเราเพิ่มเวลาเป็น 10 20 30 หรือ 1 ชั่วโมง เราย่อมเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นอย่างแน่นอน และถ้าเรากระโดดอย่างสม่ำเสมอ รับรอง สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงขึ้น มีหุ่นดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทุกคน เอาละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ